7 ขั้นตอนของการเข้าเมืองภูเก็ต ภายใต้โครงการ Phuket Sandbox 7 Steps 7 Countdown under Phuket Sandbox Project สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เราเปิดประเด็นเกี่ยวกับการเปิดเกาะภูเก็ต ภายใต้มาตรการ Phuket Sandbox จะมี 7 วิธี 7 ขั้นตอน จะเป็นอย่างไรนั้น รับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ Let's check news detail from the clip. English will comes after Thai. อีกไม่กี่วันเกาะภูเก็ตจะเปิดเกาะภายใต้มาตรการของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันนี้จะนำทุกท่านทำความคุ้นเคยกับ 7 ขั้นตอนของกระบวนการของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ ที่ท่าอากาศยานภูเก็ตมาฝากกันดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ผู้โดยสารผ่านเทอร์โมสแกน โดยจะต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน 37.3 องศาเซลเซียส หากพบว่ามีอุณหภูมิสูงเกินกว่าที่กำหนด จะต้องพักคอยอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดเพื่อประเมินอาการเป็นลำดับต่อไป ขั้นตอนที่ 2 ผู้โดยสารรับซิมการ์ดและติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะเวอร์ชันภาษาอังกฤษ และเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานจะตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารณบริเวณที่พักคอยผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ ขั้นตอนที่ 3 เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศ ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารประกอบด้วย 1. วัคซีนพาสปอร์ต 2. ประกันชีวิตวงเงิน 100,000 US ดอลลาร์ 3. Lab Test Result RT PCR ไม่เกิน 72 ชั่วโมง 4. แอปพลิเคชันหมอชนะ หากผู้โดยสารที่เอกสารไม่ถูกต้อง จะต้องถูกปฏิเสธการเข้าประเทศทุกกรณี และจะถูกผลักดันกลับ โดยสายการบินจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ขั้นตอนที่ 4 เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารประกอบด้วย 1. COE 2. เอกสารการเข้าประเทศเช่นวีซ่า 3. เอกสารการจองที่พัก HHA บวก ขั้นตอนที่ 5 รับสัมภาระ ขั้นตอนที่ 6 พิธีการทางศุลกากร ขั้นตอนที่ 7 ผู้โดยสารเดินทางไปยังจุดลงทะเบียน swab ณประตูทางออกหมายเลข 2 เพื่อเข้ารับการตรวจหาเชื้อ โดยเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว จะไปยังจุดนัดรับ เพื่อเดินทางไปยังที่พัก และรับทราบผลการตรวจณที่พักเป็นลำดับต่อไป ทั้งนี้ขั้นตอนกระบวนการอาจเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม ตามคำสั่งของจังหวัดภูเก็ต Seven Steps Get to Phuket by Phuket Sandbox. Zone 1 Body temperature checked. Step 1 Body temperature checked must not over 37.3 degrees Celsius. Step 2 Mobile phone SIM cards will be distributed to inbound passengers for free before passing through quarantine counters. All arrivals are required to download and install alert application. Masks remain required in airports. Zone 2 Quarantine. Step 3 Follow the instructions to proceed to the quarantine counter. Persons experiencing diarrhea, fever, or feeling unwell should notify a quarantine inspector.
Things to prepare: COVID-19 health insurance policy with a minimum coverage of 100,000 US dollar, a medical certificate with an RT-PCR laboratory result indicating that COVID-19 is not detected, issued no more than 72 hours before departure, a vaccine certificate. Zone 3, Immigration. Step 4. Please present your passport at the immigration counter to undergo an immigration inspection. When the immigration inspection is complete, please proceed to the first floor arrivals hall. Things to prepare: T8 form, certificate of entry, a confirmation of booking in a SHA Plus certified accommodation establishment. Step 5. Claim baggage. Step 6. Proceed customs. Zone 4. Arrival testing. Swab day 0. Step 7. Get a test at our airport testing facility. After passing through airport testing facility, please proceed to the exit number 2. Thank you news sources from Facebook Srinapa Mangkalakiri and page Phuket International Airport. ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Facebook สรินภามังคลคีรี และเพจ Phuket International Airport นะครับ และนี่ก็เป็นมาตรการ Phuket Sandbox ที่ออกมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าเกาะภูเก็ต หลังจากที่จะเปิดเกาะภายใต้มาตรการ Phuket Sandbox หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเดินทางทั่วโลกที่ต้องการมาเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ต หากเป็นประโยชน์อย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you and goodbye.